ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมนายช็อปในรายการ Dark Black แพคมาเล่านะครับ สำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของภูตกันบ้าง สำหรับภูตที่ผมจะมาพูดวันนี้ก็คือ ภูตที่มีชื่อเรียกกันว่า Nurarihyon จะเป็นอย่างไร ไปติดตามกันได้เลยนะครับ Nurarihyon หรือเทพอาคันตุกะ ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ มักปรากฏตัวในรูปของชายชราหัวโตๆหน้าตาอิ่มเอิบ มีพลังในการสะกดจิตผู้คน ทำให้ผู้คนเข้าใจผิดว่าเป็นเจ้าของบ้านหรือเจ้านายใหญ่ โดยมีเรื่องเล่าว่าเทพอาคันตุกะมักจะเข้าบ้านคนอื่นโดยไม่เกรงใจใคร และดื่มกินอาหารตามที่ตัวเองต้องการ บางครั้งผู้คนก็เข้าใจว่าเป็นปีศาจนักต้มตุ๋น ทว่าตามบ้านเก่าๆ มักมีศาลเจ้าที่เตรียมเครื่องเซ่นไว้ ซึ่งเป็นการจัดเตรียมไว้เพื่อต้อนรับเทพอาคันตุกะที่อาจแวะมาเยี่ยมเยือนตามบ้าน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Nurarihyon เทพอาคันตุกะของเรา สำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะ ติดตามต่อได้ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อน สวัสดีครับ